ชื่อเดิมของบุเรงนองคือเยหตุตชาติกำเนิดของบุเรงนองไม่แน่ชัด พงศาวดารพม่าฉบับมหายาสวินบอกว่าเขาสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองตองอูและพระเจ้ามังค้องแห่งตองอูทางฝั่งบิดา ส่วนมารดาสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์แห่งผู้กาม ถึงกระนั้นคำบอกเล่าและตำนานต่างเล่าว่าแท้จริงแล้ว บิดามารดาของบุเรงนองเป็นคนธรรมดาทั่วไป บิดาของเขาประกอบอาชีพเป็นคนเก็บมะพร้าว แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าตำนานหรือคำบอกเล่าจะขัดกัน เพราะคนเก็บมะพร้าวก็อาจสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ในยุคโบราณก็เป็นได้ บิดาและมารดาของบุเรงนองได้เข้าวังไปรับใช้พระเจ้าเมงจิโยแห่งตองอูด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งพระเจ้าเมงจิโยก็คือกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์ตองอู มารดาของบุเรงนองได้เป็นแม่นมของเจ้าชายตะเบงชเวตี ซึ่งเจ้าชายตะเบงชเวตีก็คือลูกของพระเจ้าเมงจิโย บุเรงนองและเจ้าชายจึงมีพระชนมายุไล่เลี่ยกัน โดยบุเรงนองมีอายุมากกว่าเล็กน้อย เมื่อทั้งสองเติบโตขึ้นจึงกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน การที่มารดาของบุเรงนองได้เข้าไปรับใช้ในวังทำให้บุเรงนองมีโอกาสได้เรียนศิลปศาสตร์เช่นเดียวกับเจ้าชายตะเบงชเวตี บุเรงนองเป็นผู้มีความสามารถทำให้ในเวลาไม่นานบุเรงนองก็มีฝีมือในการใช้อาวุธทุกชนิด รวมไปถึงการขี่ช้างขี่ม้าและวางแผนการรบ โดยความที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก เจ้าชายตะเบงชเวตี้จึงทรงไว้พระทัยบุเรงนองมากยิ่งกว่าผู้ใด บุเรงนองก็รักและจงรักภักดีกับพระองค์มากเช่นเดียวกัน นอกจากนี้บุเรงนองยังได้มีความรักกับเจ้าหญิงตะขินกะยี พระพี่นางของเจ้าชายตะเบงชเวตี้อีกด้วย เจ้าชายตะเบงชเวตี้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระราชบิดาเมงเจโย เมื่อพระองค์ทรงมีพระชนมายุเพียง สิบสี่ พรรษาเท่านั้น พระองค์ทรงยกพี่สาวของบุเรงนองขึ้นเป็นพระอัครมเหสีและมอบตำแหน่งและอำนาจให้กับบุเรงนอง พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงปรารถนาที่จะปราบปรามศัตรูหัวเมืองอื่นให้ราบคาบ เพื่อที่จะสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าอาณาจักรผู้กามโบราณ สถานะของตองอูไม่มั่นคงสักเท่าใดนัก เพราะมีศัตรูอยู่รายรอบ ทางตอนเหนือมีพวกรัฐฉานทั้งหกที่เพิ่งจะพิชิตอาณาจักรอังวะได้สำเร็จ ทางด้านตะวันตกมีอาณาจักรแปร ซึ่งเป็นพันธมิตรของรัฐฉานทั้งหก ทางใต้มีอาณาจักรหงสาวดีของชาวมอญที่เข้มแข็งตั้งอยู่ การที่มีศัตรูอยู่รายล้อมนี้ พระเจ้าตะเบงชเวตีและที่ปรึกษาต่างเห็นตรงกันว่า ตองอูจะต้องฉวยโอกาสจัดการศัตรูโดยเร็วที่สุด ถ้าไม่ต้องการจะถูกอาณาจักรอื่นๆทำลายก่อน หากแต่ว่าในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างบุเรงนองและเจ้าหญิงตะขินกะยีที่เป็นพี่สาวของพระเจ้าตะเบงชเวตีถูกเปิดเผย ตามกฎหมายแล้วบุเรงนองต้องโทษสูงถึงเป็นกบฏแต่พระเจ้าตะเบงชเวตีตัดสินพระทัยไปในทางตรงกันข้าม พระองค์ยกพระพี่นางให้แต่งงานกับบุเรงนองอย่างเป็นทางการ พร้อมกับยกให้บุเรงนองดำรงตำแหน่งเป็นกยอดินนรธา ซึ่งเป็นตำแหน่งเชื้อพระวงศ์ของตองอู ไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุเรงนองจะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าตะเบงชเวตีมากเพียงใด หลังจากนั้นเขาตั้งหน้าตั้งตาทำศึกเพื่อตอบแทนพระเจ้าอยู่หัวของเขา พระเจ้าตะเบงชเวตีตัดสินพระทัยโจมตีอาณาจักรหงสาวดีของชาวมอญก่อน ในปีพศสองพันแปดสิบเอ็ด ตองอูได้ใช้แผนหนอนบ่อนไส้โดยทำให้พระเจ้าตะกายุทธพีกษัตริย์หงสาวดีทรงระแวงสงสัยในแม่ทัพเอกของพระองค์เอง ต่อมาพระองค์ก็ประหารชีวิตเขาเสีย หลังจากสิ้นแม่ทัพคนดังกล่าวแล้ว กองทัพตองอูก็เข้าโจมตีหงสาวดี ในครั้งนี้พระเจ้าตะกายุทธพีกลับไม่ยอมต่อสู้ แต่กลับนำกองทัพทั้งหมดไปขออาศัยอยู่ที่เมืองแปร ปล่อยให้กองทัพตองอูที่นำโดยบุเรงนองยึดได้โดยง่าย พระเจ้าตะเบงชเวตีทรงเห็นว่ากองทัพหลักของหงสาวดียังไม่ได้ถูกทำลาย พระองค์จึงให้บุเรงนองเป็นแม่ทัพนำกองทัพขนาดเล็กยกติดตามกองทัพหงสาวดีที่กำลังเดินทัพไปยังเมืองแปรไปก่อน แล้วพระองค์จะยกทัพไปช่วยเหลือในภายหลัง กองทัพของบุเรงนองมีทหารประมาณ หนึ่งหมื่น คน มีกองทัพม้าเพียงห้าร้อยนาย ส่วนช้างมีเพียงห้าสิบเชือกเท่านั้น ส่วนกองทัพหงสาวดีมีทหารถึง แปดหมื่น คน กองทัพม้าแปดร้อยนาย ช้างอีกสองร้อยเชือก ทหารตองอูเห็นจำนวนทหารศัตรูก็หวาดกลัวและไม่กล้าจะเข้าโจมตี แต่บุเรงนองกลับเห็นว่ากองทัพศัตรูมีมากก็จริง แต่ต่างคนต่างไม่มีกำลังใจจะรบ ระเบียบวินัยก็ไม่มี บุเรงนองจึงสั่งให้ทหารต่อแพแล้วยกทัพเข้าตีศัตรูทันที ก่อนที่จะข้ามแพไปอีกฝั่งหนึ่ง คนส่งสารของพระเจ้าตะเบงชวีตี้มาพร้อมกับคำสั่งว่า ถ้าเจอกองทัพของศัตรูอย่าได้เข้าโจมตี จงรอกองทัพหลวงเสียก่อน บุเรงนองก็ตอบกลับคนส่งสารว่า เจ้าจงไปทูลต่อพระองค์ว่า พวกเราไม่ได้แค่เข้าโจมตีศัตรู แต่ตีศัตรูจนแตกพ่ายไปแล้ว เหล่าแม่ทัพต่างตกตะลึง เพราะบุเรงนองรายงานพระเจ้าตะเบงชเวตีว่าได้รับชัยชนะก่อนที่จะเข้าโจมตีศัตรูเสียอีก พวกเขาต่างถามบุเรงนองว่ากองทัพศัตรูมีมากกว่ามาก ถ้าแพ้ขึ้นมาจะทำอย่างไร บุเรงนองก็ได้ตอบกลับไปว่า ถ้าพวกเราแพ้งั้นหรือ ถ้าแพ้เราก็ตายด้วยกันหมดที่นี่ ใครจะมาลงโทษคนตายกันได้เล่า เมื่อบุเรงนองข้ามแม่น้ำได้แล้ว เขาได้สั่งให้เผาแพทั้งหมด พวกทหารร่ำร้องว่าพวกศัตรูมีมากกว่าหลายเท่าตัว ถ้าแพ้ขึ้นมาจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร บุเรงนองก็ได้แต่ตอบสั้นๆว่า พวกเขาจะต้องชนะในการต่อสู้เท่านั้น กองทัพตองอูแบ่งออกเป็นสามส่วนและแยกกันเข้าโจมตีศัตรู บุเรงนองควบคุมกองกำลังอยู่ตรงกลาง และบุเรงนองก็ใส่ช้างเข้าหาแม่ทัพหงสาวดีและสังหารทันที กองทัพหงสาวดีที่มีมากกว่า จึงปราศจากแม่ทัพ ต่างคนต่างหลบหนีเอาชีวิตรอด กองทัพตองอูทั้งสามกองจึงไล่สังหารกองทัพหงสาวดีอย่างโอลหม่าน ทหารหงสาวดีล้มลงคนแล้วคนเล่า มีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถหลบหนีไปถึงเมืองแปรได้ วันต่อมาพระเจ้าตะเบงชเวตีทรงยกกองทัพมาถึง พระองค์ทรงเห็นว่ากองทัพหงสาวดีแตกยับเยิน พระองค์ทรงพอพระทัยยิ่งนัก ทรงพระราชทานนามบุเรงนองให้กับเขา ชื่อบุเรงนองนี้แปลว่าพระเชษฐา ชื่อนี้ได้กลายเป็นพระนามที่ใช้เรียกเขามาจนถึงปัจจุบัน ต่อมาบุเรงนองก็ได้ควบคุมกองกำลังเข้าตีหัวเมืองมอญอื่นๆของหงสาวดีได้สำเร็จ และบุเรงนองก็ยังมีบทบาทสำคัญในการทำลายกองทัพศัตรูอย่างอาระกัน และกองทัพของรัฐฉานทั้งหกอีกด้วย ชัยชนะของบุเรงนองทำให้พระเจ้าตะเบงชเวตี้แต่งตั้งให้บุเรงนองดำรงตำแหน่งเป็นพระมหาอุปราช ต่อมาพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงย้ายเมืองหลวงมาตั้งที่เมืองหงสาวดีของชาวมอญเกิดเป็นอาณาจักรหงสาวดีของชาวพม่าขึ้นมา ณ ตอนนี้พม่าตอนกลางและพม่าตอนล่างตกอยู่ในอำนาจของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทั้งหมดแล้ว เหลือแต่เพียงอาณาจักรอังวะทางตอนเหนือของพวกรัฐฉานทั้งหกที่ยังเป็นอิสระอยู่ แต่อาณาจักรอังวะเกิดความวุ่นวายภายใน พระเจ้าอังวะพระองค์ใหม่ทรงส่งทูตขอเป็นไมตรีกับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ พระองค์ก็ทรงอนุญาต จากนั้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็กะจะไปตีเมืองอยุธยา แต่ก็ไม่สามารถตีเมืองได้ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็เลยต้องยกทัพกลับหงสาวดีไปอย่างเศร้าพระทัย หลังจากกลับมาจากอยุธยา พระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงหันไปเสพสุราอย่างหนัก โดยทิ้งการงานทุกอย่างให้บุเรงนอง ซึ่งเป็นพระมหาอุปราชเป็นผู้จัดการทั้งหมด นอกจากนี้พระองค์ยังโปรดที่จะเสด็จไปล่าสัตว์เป็นแรมเดือน เหล่าขุนนางรู้สึกไม่สบายใจ จึงมาขอให้บุเรงนองถอดพระเจ้าตะเบงชเวตี้ออก และขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเอง แต่บุเรงนองปฏิเสธและเขาก็กล่าวว่าข้าจะพยายามให้พระองค์ทรงกลับมาคำนึงถึงหน้าที่ที่มีต่อพระราชอาณาจักรให้เหมือนตามเดิม ไม่ว่าบุเรงนองจะทำอย่างไร พระเจ้าตะเบงชเวตี้ก็ยังเป็นเช่นเดิม ต่อมาพระเจ้าตะเบงชเวตี้ทรงทราบว่าพวกมอญก่อกบฏที่เมืองมอตมะ พระองค์มีรับสั่งให้บุเรงนองนำกำลังเข้าไปปราบ หลังจากนั้นก็เสด็จไปล่าสัตว์ตามเดิม ระหว่างที่บุเรงนองนำกองทัพไปปราบกบฏ สมิงสอตุดได้ปลงพระชนพระเจ้าตะเบงชเวตี้ตอนที่พระองค์กำลังทรงล่าสัตว์ เมื่อสิ้นพระเจ้าตะเบงชเวตี้แล้ว เมืองทุกเมืองก็ก่อกบฏทันที โดยไม่มีเมืองใดยอมรับบุเรงนองว่าเป็นกษัตริย์เลย ทั้งๆที่บุเรงนองเป็นผู้ที่พระเจ้าตะเบงชเวตี้แต่งตั้งให้เป็นพระมหาอุปราช แต่สุดท้ายด้วยความเก่งกาจของบุเรงนอง บุเรงนองก็สามารถปราบกบฏได้ทุกเมือง พิธีราชาภิเษกของบุเรงนองกระทำขึ้นอย่างเป็นทางการที่เมืองหงสาวดีในปีพศ สองพันเก้าสิบเจ็ด หลังจากนั้นบุเรงนองจึงได้กลายเป็นพระเจ้าบุเรงนอง กษัตริย์แห่งอาณาจักรหงสาวดีอย่างเป็นทางการ จนกระทั่งสวรรคตในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อาณาจักรของพระองค์ที่ครอบคลุมทั่วทั้งแผ่นดินพม่า อยุธยาล้านช้าง ได้กลายเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมวิดีโอของผมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ผม P tells ขอลาไปก่อนลาไปก่อน สวัสดีครับ